สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Do It Your Side ค่ะ และในวันนี้นะคะแนทจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำกระดาษห่อของขวัญจากกระดาษเหลือใช้ที่อยู่ในบ้านของเรา จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับ Do It Your Side มาแล้วนะครับผมอ่ารายการที่จะพาทุกคนมาสนุกสนานสุดสร้างสรรค์กับเรื่องวิทย์วิทย์ที่คิดทำได้ครับ เราจะพาทุกคนไปประดิษฐ์ ไปทำอาหาร ไปใช้จินตนาการ ขีดเส้นลงสีกับงานศิลปะ และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ วันนี้พบกับผมครับ เต้อภินันท์เปลี่ยนจันทร์ครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับ ผมก็คงไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะขอแขกรับเชิญครับอ่ามาช่วยเราประดิษฐ์อุปกรณ์เก๋ๆกันดีกว่า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญ แขกรับเชิญที่จะมาช่วยผมในวันนี้ เชิญได้เลยครับ เย
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับ แขกรับเชิญของเรานะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านก่อนเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอมแปร์ภรพรโยธาวงศ์ค่ะ
เอาละครับพี่แอมแปร์ครับ วันนี้ได้ข่าวว่าพี่แอมแปร์เนี่ยจะพาเรามาประดิษฐ์ของเก๋ๆนั่นก็คือ
Seed paper ค่ะ
seed paper ใช่ไหมครับอ๋อเจ้า seed paper เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงครับ
ค่ะ seed paper หรือกระดาษปลูกของเรานะคะ จะทำมาจากกระดาษเหลือใช้ภายในบ้าน สามารถปลูกเป็นต้นไม้ได้จริงๆ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
โอ้ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ สามารถนำวัสดุเหลือใช้ใช่ไหมครับ แหล่งกระดาษเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้
ใช่ค่ะ
และทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ค่ะ อุปกรณ์ในการทำ seed paper ของเรานะคะ ก็จะมีกระดาษเหลือใช้นะคะ มีผ้าขาวบางค่ะ ตะแกรงร่อนค่ะ หรือถ้าไม่มีตะแกรงร่อนนะคะ เราจะใช้เป็นแม่พิมพ์ก็ได้ค่ะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ สีผสมอาหาร ฟองน้ำ น้ำนะคะ ถาดใส่น้ำ กรรไกร แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือเมล็ดพืชผักสวนครัวค่ะ
อืมอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประดิษฐ์กันเลยดีไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อยากจะรู้แล้วว่าเจ้า seed paper ของเราเนี่ยจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวเราเริ่มจากการฉีกกระดาษกันดีกว่าค่ะ พี่เต้ช่วยหยิบกระดาษมาเลยค่ะ
กระดาษนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละ
แล้วก็ที่ใส่กระดาษมาค่ะเดี๋ยวเราช่วยกัน
ครับผม
ค่ะ
อ่าผมใช้กรรไกรนะครับ
ค่ะ
ตัดกระดาษ
เดี๋ยวเราฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆกันค่ะ
ครับผมสำหรับน้องๆนะครับผมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าหากใครที่ได้ใช้กรรไกรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ หรืออาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเรานะครับ เป็นคนตัดกระดาษให้เนาะเพราะว่าเราจะได้ปลอดภัยครับอ่างั้นเดี๋ยวเราเริ่มฉีกกันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะต้องฉีกชิ้นใหญ่ขนาดไหนครับ
ก็ฉีดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใส่ไปทั้งนี้เลยไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ได้
เดี๋ยวเครื่องปั่นเราจะร้องไห้นะคะ
ครับผมกระดาษนี้ต้องเป็นกระดาษที่ใช้แล้วนะครับไม่ใช่บางคนแบบว่าเอากระดาษใหม่ๆ เอ สี่ ใหม่ๆเอามาใช้สักรีมหนึ่งเนี่ยก็
อ่าค่ะ
จะดูเปลืองไปนิดนึงอ่ากระดาษรียูสนั่นเอง
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กระดาษมาประมาณนึงแล้วนะคะ ต่อไปพี่เต้เอากระดาษแช่ลงไปในน้ำเลยค่ะ
แช่ลงไปเลยนะครับ หมดนี่เลยไหมครับ
ค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ
หมดเลย โอเคแช่ทิ้งไว้อ่ะเทหมดเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะต้องแช่กระดาษนี้นานเท่าไหร่ครับ
เราจะแช่กระดาษไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่ากระดาษจะเปื่อยค่ะ ค่ะ นี้นะคะก็จะเป็นกระดาษที่เราแช่ไว้แล้วครึ่งชั่วโมงค่ะ มันก็จะเปื่อยยุ่ยประมาณนี้ค่ะ
เปื่อยยุ่ยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองขอลองหยิบดูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับอ่ะเปื่อยยุ่ยมากๆเลยนะครับตอนนี้เราก็มารับประทานกันได้เลยนะครับสำหรับกระดาษของเรา
ค่ะลองชิมได้เลยค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคครับหลังจากที่กระดาษเปื่อยยุ่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะเอากระดาษนะคะ ที่แช่ไว้แล้วครึ่งชั่วโมงไปปั่นกันค่ะ
ปั่นนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นกัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวผม ใช้เครื่องปั่นนี้
ค่ะ
อันนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็เอากระดาษใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ
มาเลย
ก็ใส่สักประมาณนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำลงไปด้วยนะ
ใส่น้ำลงไปด้วยเพราะว่า
มันจะได้ปั่นได้ค่ะ ถ้ามันแห้งๆมันจะปั่นไม่เข้าค่ะ
อ๋อเครื่องปั่นจะได้ปั่นง่ายๆกระดาษจะได้ละเอียดง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับประมาณนี้
เสร็จแล้วค่ะ
ใส่เครื่องปั่นปิดฝานะครับ โอเค ปั่นเลยนะครับ
ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ
อ่ะประมาณนี้ครับ
ค่ะเมื่อปั่นกระดาษละเอียดแล้วนะคะ เราจะเติมสีลงไปค่ะ พี่เต้อยากได้สีอะไรบ้างคะ เรามีสีฟ้ากับสีแดงค่ะ
มีสีฟ้ากับสีแดงให้เลือกสองสีงั้นผมขอสีแดงแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเติมเป็นสีผสมอาหารนะคะ อันนี้เป็นสีแดงสตรอเบอรี่เลย
อ่าใส่มาได้เลยต้องใส่เยอะไหมครับสำหรับสีผสมอาหาร
ค่ะ เราก็ใส่จนกว่าเราจะได้สีที่เราพอใจนะคะ
อ่าโอเค
เสร็จแล้วลองปั่นต่อค่ะ
ปั่นต่อเลยนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ถ้าที่บ้านไม่มีสีผสมอาหารเราก็ใช้เป็นกระดาษสีใส่ลงไปก็ได้ค่ะ
เอาละครับพี่แอมแปร์ตอนนี้เราก็ปั่นกระดาษออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ละเอียดประมาณนี้ใช้ได้หรือยังครับ
ใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้แล้วนะครับขนาดประมาณนี้ครับปริมาณนี้จะสามารถทำกระดาษได้กี่แผ่นนะครับ
จะทำกระดาษ เอ สี่ ได้ประมาณ สองถึงสาม แผ่นค่ะ
สองถึงสามแผ่นกันเลยทีเดียวอ่ะโอเคครับแล้วขั้นตอนต่อไปครับเราจะต้องทำยังไงต่อครับ
เดี๋ยวเราก็เอาถาดใส่น้ำนะคะครึ่งหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ก็รบกวนพี่เต้ค่ะเทลงไปเลยค่ะ
เทลงไปเลย เทลงไปทีเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นพี่เต้หยิบตะแกรงกับผ้าให้หน่อยค่ะ
ตะแกรงกับผ้าตรงนี้นะครับอ่านี่ครับได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนกระดาษกันนะคะพี่เต้อยากลองทำไหมคะ
ไม่ลองได้ไหมครับ
พี่เต้ช่วยหน่อยเถอะมา
โอเคครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะ
อ่างั้นผมเริ่มจุ่มลงไปเลยนะครับ
ค่ะจุ่มลงไปเลยค่ะ
ช้อนขึ้นมาช้อนกระดาษขึ้นมาเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะช้อนกระดาษขึ้นมาเลยค่ะ
ปึ๊บ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เมล็ดพืชลงไปนะคะ
เดี๋ยวทั่วๆให้ทั่วๆอ่า
ระหว่างที่เราร่อน ค่ะแล้วก็โรยเมล็ดพืชลงไปให้ทั่วๆเลยค่ะ
มาครับ
ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะทีนี้เอากระดาษขึ้นเลยค่ะ
กระดาษขึ้นเลยนะครับเป็นก้อนอยู่เลยครับเอาขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
อ่า งั้นร่อนให้มันกระจายกระจายหน่อยค่ะ
ร่อนให้มันกระจายกระจาย
โอเค
เป็นการร่อนที่ ทุลักทุเลมากนะครับ
ค่ะอ่าโอเคเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยค่ะ
อ่าโอ้เอาขึ้นได้ยังครับ อ่ะเนี่ยครับมาแล้วปึ๊บ
ค่ะ
เอาละครับความพยายามของเราก็ได้เท่านี้แหละครับ
โอเค ค่ะ
งั้นเอาพักนะครับต่อไปพักพักไว้ก่อน
ค่ะเอาพักเลยค่ะ
อ่า
ค่ะจากนั้นเอากรอบออกค่ะ
กรอบออก
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาผ้าค่ะ
ครับ
ปิดไว้ก่อน ค่ะซับไว้ก่อนค่ะ
ก็เป็นการซับน้ำออกจากกระดาษที่เราร่อนเองฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
อันนี้ รบกวนพี่เต้เอาถาดน้ำออกค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะคว่ำ ผ้าลงไป ค่ะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำค่ะ
แล้วก็
ซับเอาน้ำออกค่ะ
อ๋อก็เป็นการช่วยซับน้ำออก
ใช่ค่ะ
ทีนึงนะครับ
ซับน้ำออกเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
จากนั้นเราก็ลอกออกเลยค่ะ
ครับผม
ต้องค่อยๆลอกออกนะคะ
อื
เรียบร้อยแล้ว
ม ครับ
ค่ะ ทีนี้กระดาษของเราก็เอาไปตากแดดได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษที่เราเอาไปตากแดดไปแล้วครึ่งวันค่ะพี่เต้
อืมนี่ใช่ไหมครับแห้งสนิทเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะพี่เต้ลองลอกดูไหมคะ
เอาละครับ ลอกกระดาษออกจากผ้านี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่างั้นดึงออกได้เลยไหมครับ
ดึงออกได้เลยค่ะ
ดึงเลยนะครับ ชวบแวบอ๋อหลุดออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับอ่าสวยงามมากๆเลยนะครับแต่ว่าสีออกจะอ่อนกว่าตอนที่เราทำสักนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้หลังจากที่เราได้กระดาษแบบนี้มาแล้วเนี่ยนะครับอยากจะรู้ว่าเราสามารถเอาไปประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้างอะครับ
ค่ะ เมื่อเราได้กระดาษสวยๆแบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นการ์ดนะคะ หรือว่าทำเป็นที่รองแก้วได้ค่ะ แบบนี้สวยๆเลยค่ะ
โอ้สวยจริงๆด้วยนะครับอ่านำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายหลายอย่างเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
พี่เต้และท่านผู้ชมทราบไหมคะว่ากระบวนการผลิตกระดาษนะคะ หนึ่งตันเนี่ยจะต้องใช้ต้นไม้เท่าไหร่
ประมาณสามล้านแปดแสนต้นได้ไหมครับ
โอ้โห ขนาดนั้นตัดกันกี่วันคะเนี่ย <laughs> ค่ะ ปริมาณกระดาษที่ผลิตนะคะ หนึ่งตันจะใช้ต้นไม้ถึง สิบเจ็ด ต้นค่ะ แล้วจะใช้ไฟฟ้านะคะในการผลิตถึง สี่พันหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงค่ะ ใช้น้ำนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลิตรค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยจะเกิดคลอรีนนะคะ ซึ่งเป็นสารพิษถึง เจ็ด กิโลกรัมค่ะ แล้วใน หนึ่ง ปีเนี่ยนะคะ คนไทยเนี่ยใช้กระดาษนะคะถึง สามจุดเก้า ล้านตันค่ะ ทำให้เราต้องตัดต้นไม้นะคะถึง หกสิบหกจุดสาม ล้านต้นต่อปีค่ะ เทียบเท่าเป็นว่า หนึ่ง นาทีเนี่ยต้นไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต้นนะคะ ที่จะถูกตัดลงค่ะ กระดาษปลูกหรือ seed paper ของเราเนี่ยนะคะ เมื่อเราเอาไปปลูกลงดินรดน้ำต้นไม้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นพืชผักให้เรากินด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ขอมอบให้พี่เต้ไว้เลยค่ะ เป็นของที่ระลึกค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากครับ สวยงามน่ารักมากเลยนะครับเอาละครับ และท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ได้ลองทำเจ้า seed paper แล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมส่งรูปภาพนะครับผมมาให้พวกเราดูกันได้นะครับที่แฟนเพจ เอ็น เอส เอ็ม Thailand ครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะรอชมผลงานของเพื่อนๆอยู่นะครับ และวันนี้นะครับก็จะต้องขอขอบคุณพี่แอมแปร์มากนะครับที่มามอบความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมในครั้งหน้าครับ Do It Your Side จะพาทุกคนไปหรรษากับโลกของวิทยาศาสตร์ด้วยอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ากระดาษเหลือใช้ที่อยู่ในบ้านของเราจะสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของเก๋ๆแบบนี้ได้สำหรับครั้งหน้าแนทจะมีอะไรดีๆมานำเสนออีกห้ามพลาดกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ